โดยใช้แผนเนี่ยไปหางบประมาณมาทำงานในในระดับพื้นที่มาพัฒนาพื้นที่ก็เอ้ยปิ๊งปิ๊งในไอเดียนี้ก็เข้าไปไปตามในเรื่องเนี้ย
ครับ อืม
ไปเขาทำสิบเวทีในตำบลก็ไปทุกเวทีเลยพอได้หลักคิดปุ๊บเนี่ยก็ช่วงนั้นเนี่ยพอดีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ย
อืม เกิดขึ้น
เกิดขึ้นเกิดขึ้นในช่วง
ครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ใช่ค่ะเกิดขึ้นพอดีแล้วปุ๊บเนี่ยอ่าเพราะนั้นช่วงนั้นมันก็เป็นหมดวาระที่ที่โครงการซิปอะซิปเขาหมดตัวลงแล้วก็สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนก็เข้ามารับมือ
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็เกิดการเรียนรู้กันโยงข่ายกันในระดับทั่วประเทศพอโยงข่ายกันจากคนที่มีหลักคิดหลักการเดียวกันเนี่ยก็มารวมตัวกันทั้งสี่ภาคเลยพอทั้งสี่ภาครวมตัวปุ๊บเนี่ยในฐานที่เราเองเนี่ยมีหลักคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรละเป็นเหมือนเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมเนี่ยนะยังไม่มีอะไร
ครับ อืม อืม
เสร็จแล้วทีนี้ก็พยายามจะเอาเอากระบวนการเรื่องของการจัดทำแผนจัดทำแผนแม่บท
ครับแผนชุมชนนะแผนพัฒนาชุมชน
ใช่ค่ะ ใช่แผนชุมชนค่ะแผนตอนนั้นใช้ชื่อว่าแผนแม่บทชุมชนพึ่งตนเองทีนี้พยายามเอาลงไปในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลแต่ยอมรับว่ามันยากมากเพราะว่าเราเองไม่ได้เป็นผู้นำอะไร
นะครับ ครับ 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 ครับ
พอเอาไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านกำนันในระดับเขาเขายังคิดว่าเฮ้ย
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรเดี๋ยวคนนู้นอยากจะเป็นกำนันหรือเปล่าอยากจะเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าไปประกาศศัตรูเขาแหละทำนอง่นั้นครับ
เออ ใช ใช่ใช่
ตัวตัวแผนชุมชนนั้นมีประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
อ่าจริงๆแล้วในกระบวนการทำแผนเนี่ยมันคือชาวบ้านมาคิดกันอะว่าถ้าสมมุติว่าตอนนั้นอาจจะบอกต่ออีกนิดนึงว่าพอพอทำอย่างนี้ไม่ได้ก็ลงกลุ่มกลุ่มที่ตัวเองอยู่ในในประธานกลุ่มทอผ้าเนี่ยก็เอากลุ่มทอผ้ามาร่วมคิดกันที่ว่าเอ๊ะกลุ่มเราเนี่ยเราจะคิดยังไงที่จะวางแผนกลุ่มให้มันเจริญก้าวหน้าแล้วมันมีปัญหาอะไรก็ใช้กระบวนการที่จะไปเรียนรู้จากข้างนอกมา
ครับ อืม ครับ
ก็ใช้พออย่างนั้นปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นมากลุ่มมันถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันไปสู่ทิศทางที่ดีเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเองก็หนุนเสริมในเรื่องของกระบวนการทำแผนลงไปในระดับตำบล
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยในในการทำแผนเนี่ยจริงๆแล้วชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกัน
อืม
ร่วมกันคิดคิดก่อนว่ามาช่วยกันกำหนดกำหนดชีวิตของตัวเองอะ
ครับ
ว่าอยากจะเดินไปทิศทางไหนอยากจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรแล้วในตรงนั้นมันมีปัญหาอะไรไหมที่เราจะแก้ก็เอามาคิดร่วมกันก็มากำหนดว่าเป็นแผนแล้วก็จริง
อืม
เอ่อพอเป็นแผนแล้วก็นำไปสู่เป็นโครงการพอโครงการปุ๊บก็นำไปสู่การทำกิจกรรมต่ออย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นแผนที่ชาวบ้านทำเป็นแผนชุมชนแต่ตอนนั้นทำเฉพาะชาวบ้านจริงๆนะไม่มีไม่มีคนอื่นเข้ามาร่วมคิดกันเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช้เวลานานไหมครับในการที่เรียนรู้วิธีการทำแผนชุมชน
นานค่ะ
กี่ปีครับ
อ่าตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีจริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่ปีสี่สิบมาเลยตัวตัวของดิฉันเนี่ยนะคะ
สี่สิบก็ประมาณสิบปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการเก็บเกี่ยวองค์ความรู้จนกระทั่งสามารถที่จะนำไปใช้ในการทำแผน ชุมชน
ค่ะ
ในในตำบลของเราคือตำบลบัวใหญ่เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ ในในส่วนนี้ตัวแผนเนี่ยมีอะไรบ้างครับองค์ประกอบนี้มีเรื่องของการเรื่องของการเมืองไหมเรื่องของเศรษฐกิจไหมหรือเรื่องสังคม
โอเคมันค่ะมีมีทั้งหมดเลยคือในตัวแผนเนี่ยมันจะบอกถึงในเรื่องของเป้าหมายก่อนว่า
ครับ ครับ
เป้าหมายของเป้าหมายใหญ่ของแผนเราเนี่ยอยากเห็นเรื่องอะไร
อืม
แล้วก็มีวิสัยทัศน์มีเรื่องของการว่าแนวทางที่เราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมีอะไรแล้วปัญหาที่มันเกิดมันมีอะไรมั่งนะแล้วก็พออย่างนั้นปุ๊บมีเรื่องนี้แล้วปุ๊บเนี่ยในด้านเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยไม่ว่าในเรื่องของสังคมเรื่องของการเมืองเรื่องการปกครองแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม อืม อืม
ฮะเรื่องของสุขภาพแผนตัวนี้จะคุมทั้งหมดเลย
ตอนตอนแรกเนี่ยคุณที่กำพรก็เหมือนกับว่าเป็นวิทยากรแนะนำเขาจนกระทั่งมามาเป็นประธานกลุ่มเลยใช่ไหมครับยังไง
ค่ะตอนตอนแรกเนี่ยที่ใช้กระบวนการตรงนี้นะ
ครับ
ก็เป็นวิทยากรกระบวนการร่วมกับคนอื่นๆที่เขาเขาเอาความรู้เรื่องนี้เข้าไปในระดับตำบลเราเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วทีนี้พออย่างนั้นปุ๊บเนี่ยพอเรามีหลักคิดเรามีอุดมการณ์เรื่องนี้อยู่ว่าเฮ้ยถ้าจะพัฒนาให้บ้านเมืองเราอยู่รอดปลอดภัยแล้วอยู่ไปได้เนี่ย
ครับ
มันต้องมีแผนสิถ้าไม่มีแผนถ้าไม่คิดอะไรเลยเนี่ยทำแบบสเปะสปะเดินแบบสเปะสปะ
ครับ อืม
มันเป็นไปไม่ได้นะก็คือเห็นช่องทางเป็นแสงเทียนริบหรี่อยู่ปลายอุโมงค์อ่ะ
ครับ ครับ
เออ
คือจริงๆแผนนี้ก็นิยามศัพท์เขาก็บอกแล้วว่าแนวทางสู่อนาคตนะครับแต่เป็นอนาคตที่
ใช่ค่ะ
เราเห็นร่วมกันแล้วเราเราจะไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยมีนอกจากเรื่องของสังคมเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยมีประเด็นไหนบ้างครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณธรรมความดีของคนในชุมชนนะ
ค่ะมีค่ะในด้านของสังคมเนี่ยค่ะชัดมากเพราะว่าใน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 ระดับพื้นที่เนี่ยยอมรับว่าปัญหาสังคมนี่เยอะมาก
อืม
ไม่ว่าในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของวัฒนธรรมที่กำลังเสื่อมไปเรื่อยๆเนี่ยนะอันนี้ชัดเจนมากเลยจากการตั้งแต่ที่เราทำมาเราค้นหาปัญหามาเนี่ยเรื่องนี้ครอบครัวแตกแยกบ้างอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้แหละเป็นทำให้เห็นว่าสภาพสังคม
อืม ครับ อืม
เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของคุณงามความดีเรื่องของ ความแตกแยกเนี่ยมันเริ่ม มันไปเรื่อยๆมันลดลง ในสิ่งที่ไม่ดีไปเรื่อยๆทีนี้ทีนี้ในตำบลเองก็ก็นะคิดว่าเอ๊ะ
ครับ
เราจะทำยังไงเพื่อให้ความดีเราฟื้นนะความดีเราฟื้นประมาณปีรู้สึกว่าแผนตัวนี้ที่นำไปสู่การทำกิจกรรมนี้ประมาณปีสี่ห้าสี่หก
ครับ ครับ
อ่าสี่ห้าสี่หกเนี่ยว่า
สิบปีแล้วเนี่ยฮะใช่ไหมครับเกือบสิบปีแล้ว
อ่า ค่ะสี่ห้าสี่หกเนี่ยพอกำหนดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเดินเลยว่าเอ๊ะ
ครับ
เราจะทำยังไงให้ความดีเราฟื้น
ครับ
ก็ไปค้นหาคนทำความดีคนทำความดีของในตำบลเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าคนดีนะ
อืม
ไม่ได้บอกว่าคนดี
ครับ
คนดีเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีในโลกก็